เดินเข้าไปแป๊บเดียวโดนไม่กี่ฉึกไม่รู้เนี่ยโอ้โหแม่งสุดยอดป้อม ผมนี่ไม่สู้ป้อมเลยครับอุ้ยเย็ดเข้อยู่นี่มาจากไหนเนี่ยเย็ดเข้ตายไปฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ เอฟ ที เอ็กซ์ Gamer นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ rune นะครับ อ่าสำหรับ rune นี่ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับคนเวลยี่สิบห้านะครับ อ่าผมจะใส่ rune เป็น rune Rampage กับ rune Plague นะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นพวก อ่าพวกพลังชีวิตอะไรเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าพลังโจมตีกับบวกเกราะนะครับ อ่าผมก็ซื้อแบบอันที่ว่าอันละสองอันใส่เลยนะครับ อ่าสำหรับ rune ก็อ่าเดี๋ยวเราไปดูอัตรา critical ครับ อัตรา critical อยู่ที่ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเจาะเกราะอยู่ที่ สี่ เอ้ย สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าพลังโจมตีอยู่ที่ แปดจุดสาม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปลอง test ให้ดูนะครับว่า เอ่อ ระหว่าง ระหว่างเจ้าตัวอื่นกับตัววูคองเนี่ยมันจะยังไง นะครับ อัตรา critical ค่อนข้างสูงนะครับวูคอง อ่าตามจริงแล้ววูคองมันค่อนข้างโกงนะครับ มันมีอัตรา critical ติดตัวแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราใส่ rune อีก โอ้ครับ ถือว่าโกงเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวดูวูคองฝั่งนั้นก็วูคองฝั่งนี้นะครับว่าใครจะสดกว่ากันนะครับ อ่าผมเปิดเกมมานี่ผมก็มีอัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโอกาสติดคีเนี่ยมันจะมากหรือน้อยเพียงใดนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่นจนกว่าจะจบเกมเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เล่นให้ดูกันแบบสดๆนะครับ ถ้าไม่ชอบใจคลิปนี้ก็ปิดๆเลยนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ อ่า สี่ร้อยยี่สิบ เองนะครับ น้อยมาก พัน หนึ่งพันกว่านะครับ เมื่อกี้เห็นเปล่า สุดยอด อุ้ยติดคีครับติดคีตลอดเลยครับ สุดยอดอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูคีก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ออกของเลยนะครับ ออกออกแค่ดาบเล่มเดียว นี่นะครับ อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ โอกาสติด critical นี่สูงมาก ติดไหมติดไหมโอ้ย อ่า นี่ก็เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เมื่อกี้เพิ่มอีกมา สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย โดนป้อมยิงนะครับ <laughs> มาครับผู้คอง เย็ดแค่ นี่บอทแล้ววะเนี่ย อ่า นี่เราก็จะมาเล่นคร่าวๆนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อืม ผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับสำหรับ rune กับเจ้าตัววูคองเนี่ย มันเป็น rune critical นะครับ มันแรงมากอะ เวลาติดคีทีนี่ผมครับร้อง คีแรงมากตรงตรง เห็นไหมครับ พันสามนะครับเมื่อกี้เห็นเปล่า มาดิเฮ้ย โถบอทโลเนี่ย ไม่ติด critical เลยอะไรวะ นี่เอาติดแล้วครับ เอ่อ มันก็ค่อนข้างดีนะครับ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้วครับ นี่บอทใช่ไหมเนี่ย โอ้สุดยอดไปเลยครับ หัว เอา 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 ไม่ตาย อะไรวะ เนี่ยแค่ บอทจริงปะเนี่ย เดี๋ยวรอเจ้าตัววูคองออกมานะครับ อ่ามาแล้วครับ หัวพันกว่าอุ้ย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 ชิบหายแล้ว ไอ้เคียทำไมบอทมันเล่นเก่งอะไรงี้วะ เย็ดเข้สตันไปดิเอ้ยไม่ติดขี้เลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาป้อมเขาดิมันเจ็บนะ เขาเลื่อนหน่อยดิ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอดูของครบนะครับ ถ้าของครบเมื่อไหร่เนี่ยรับรอง ฟาดทีกับตาย โอ้พันสองเองนะครับอืมนี่โดนป้อมยิงแล้วอ่ะ โอ้ยไม่ใกล้เลยเขาป้อมกันเลยเดียวนะครับ <laughs> มาแล้ว พัว พัว โอ้ยป้อมยิงเจ็บว่ะ เดินเข้าไปแป๊บเดียวโดนไม่กี่ฉึกไม่รู้เนี่ยโอ้โหแม่งสุดยอดป้อมผมนี่ไม่สู้ป้อมเลยครับอุ้ยเย็ดเข้อยู่นี่มาจากไหนเนี่ยเย็ดเข้ตายไปดิครับเหลือขี้เลยล่ะโธ่ ระดับไหนแล้วมาสู้เนี่ยโธ่เอ้ย เย็ดเข้ อ่าติดขี้ค่อนข้างติดบ่อยอยู่นะครับเห็นไหมครับ มาแล้วครับเจ้าวูคองมาแล้วนะครับ ออกแป๊บ เดี๋ยวเขาป้อมทำไมเล่าเดี๋ยวเขาป้อมทำไมเล่าอุ้ยอุ้ย อันนี้ให้เป็นหน้าที่ของคีปไปนะครับให้คีปตีป้อมไป อ่าของยังออกไม่ครบเลยครับเนี่ย เย็ดเคแปดร้อยกว่าพันกว่าเองแม่น้อยงี้วะ โอ้เย็ดเค พันกว่าเองอะนี่ ตอนนี้มี critical อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอตัวจะเดี๋ยวเรารอวูคองนะครับให้มันออกมา ป้อมจะเพิ่งแตกก่อนละ เย็ดเอ้าไม่มาสนใจเลยเหรอ เอาดิจับตีเราเลยล่ะเดี๋ยวป้อมแตกแล้วมึง เย็ดเคแตกไหมแตกแล้ว ตุ่ม เอา อุ้ยป้อมยิงแรงว่ะ เย็ดสตันไปทีดิ ทุบไปทีแทบตายเอาดิ เย็ดเคเนี่ย เดินรอบป้อมแล้วอืม อืมนี่ ป้อมยิงกี่ทีเนี่ยจะตายเนี่ย อืม อืม อืมสดไม่รับบวกในป้อมเลยเอาดิ <laughs> อ่านี่ของยังไม่เต็มเลยนะครับ ถ้าของเต็มจะขนาดไหนเนี่ย อ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อ่าถ้าไม่ชอบใจยังไงก็ปิดคลิปไปเถอะครับผมขอร้อง อ่าคลิปนี้ก็อาจจะมีสาระให้กับคุณอย่างมากหรือไม่ก็น้อยนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยดูคลิปของคนอื่นก็ดูคลิปผมได้นะครับ <laughs> อัตรา critical เปิดคลิปอยู่ที่เอ้ยต้นเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าถ้าใครอยากเล่นคอมก็สามารถ add มาเล่นกันได้นะครับ นี่ครับชื่อตามนี้เลยครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ